ครอบครัวจิรยาภากร จัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและพิธีล้างเท้าพระเพื่อแสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์
ความเกี่ยวพันกันมาตั้งแต่ ยุคพระเวสสันดร นะครับสาธุสาธุสาธุ
ที่บริษัทโคมอสคอร์ปอเรชั่นจำกัดเลขที่เก้าหนึ่งหกหมู่
นะครับกับท่านที่
หก ซอยเทศบาลบางปู สิบห้า ถนนท้ายบ้านตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการครอบครัวจิรยาภากร
ท่านที่เคารพครับ เป็นที่มุง ที่บัง
นำโดยเฮียเอียวสุดใจจิรยาภากรประธานกรรมการ
ป้องกันยุง และใส่บาตรเพราะว่าพระคุณเจ้า
บริษัทโคมอสคอร์ปอเรชั่นจำกัดและประธานกรรมการกตตรสภ.
เดินเท้าเปล่านะครับ เดินเท้าเปล่านี่นึกถึงสมัยท่าน
เมืองสมุทรปราการ จัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อถวาย
ส่วนท่านที่ทำบุญแล้ว อยากได้ไปอันนี้ไม่ใช่ครับประสงค์อยากรับนั้นเพราะว่าเรานั้น
เป็นพุทธบูชาแด่หลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมเจ้าอาวาสวัดป่าห้วยกุ่มพระเกจิชื่อดังสายปฏิบัติธรรมแห่งภาคอีสานพระที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตานำคณะพระภิกษุสงฆ์จากวัดป่าห้วยกุ่มจำนวนสิบรูป
นะครับมีจุดมุ่งหมาย ก็คือมา สร้าง
เดินบิณฑบาตเพื่อรับข้าวสารอาหารแห้งจากครอบครัวจิรยาภากร คณะศิษยานุศิษย์และญาติธรรมที่ศรัทธาหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมต่างเดินทางมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก
กิจกรรมเสนาสนะ นะครับ แต่ตอนนี้ถูกขโมยเปลี่ยนหน้ามา
สำหรับการทำบุญตักบาตรยังช่วยปลูกฝังให้สังคมไทย
ที่ เรา
ซึ่งเป็นสังคมชาวพุทธมีเอกลักษณ์เป็นสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้ว ทางครอบครัวจิรยาภากรได้ร่วมกันล้างเท้าหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโมและคณะพระภิกษุสงฆ์เพื่อแสดงความกตัญญูต่อครูอาจารย์ ซึ่งเป็นประเพณีที่ทางครอบครัวจิรยาภากรได้ปฏิบัติต่อกันมาเป็นประจำทุกปี โดยขอโอกาสล้างเท้าให้ครูบาอาจารย์ หลังกลับจากบิณฑบาตโดยให้พระเหยียบบนผ้าที่ปูรองรับเท้า
หลวงพ่ออย่างตั้งใจนะครับ
แล้วใช้น้ำที่บรรจุในภาชนะค่อยๆบรรจงรดลงไปที่เท้าของพระเป็นการล้างเท้าทำความสะอาด
เคล็ดลับในการทำบุญท่านให้ เมื่อท่านเห็นผู้อื่นใส่บาตรแล้ว
และใช้ผ้าเช็ดให้กับท่าน
ให้ท่านสาธุการด้วยนะครับ
ซึ่งถือเป็นข้อปฏิบัติที่งดงาม แสดงออกถึงความกตัญญูต่อครูอาจารย์ ได้รับความอิ่มเอิบใจในการทำความดี ประหนึ่งได้ปฏิบัติต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เพื่อที่บุญจะได้เกิดกับเราอย่างมากมายมหาศาลส่วนผมนั้นเทศไปก่อนนะครับเหลือเก้ารูปนะครับท่านเป็นนักสู้นักรบแห่งกองทัพธรรมนะครับ ส่วนเรานั้นขอสาธุการด้านหลังนะครับด้านหลัง ก็จะได้บุญมากนะครับเช่นเดียวกัน กราบอนุโมทนากับทางท่านเจ้าภาพ นะครับ ขณะนี้เป็นการครับสาธุการ สาธุ โอ้โหท่านสุดใจจริยาภากรล้างเท้าด้วยตัวเองครับนี่ นะครับเราก็มาสาธุการกับท่านทางเจ้าภาพนะครับโอ้โหเป็นภาพที่งดงามมีทรัพย์มากเท่านั้นเองนะครับเป็นคนธรรมดาธรรมดาบังเอิญแค่มีทรัพย์เยอะ
ทีมข่าว เอ อีซี
โอ้
ที วี Channel รายงาน
นะครับ